สวัสดีครับ ผมมีร้านเติมเกมดีๆ ครบจบในที่เดียวมาแนะนำนะครับ ที เอฟ ดี คิว Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass นะครับ และยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ แถมยังมีบริการเติม Valorant Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผม ที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะคุ้มนะ เติมง่ายปลอดภัยแน่นอนครับผม การันตีจาก AMKz เลยครับ ลิงก์เพจอยู่ใต้ลิงก์คลิปชั่นเลยนะครับ
สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกับช่อง AMKz อีกนะครับฮะ
เฮ้ย ของพี่น้อง
เอาเหรอ ไม่รู้
ใช่ใช่ โอเค ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่อง AMKz นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับทีมงานนะครับผมก็น้องพึกเองนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะครับ ที่เราโพสต์ไปตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เรามาทำปีนี้นะครับ ก็แป๊บน่าจะไม่ห่างมากนะครับ กี่วันวะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มมาเลยนะครับ Let's go
ครับ คำถามแรกครับ ครับ คำถามแรกจากน้องเหมียวก๊อตนะครับ มีสองคำถามด้วยกัน หนึ่ง หล่อมีเงินเก็บเท่าไหร่ครับ
สุดหล่อมีเงินเก็บเท่าไหร่หรอไม่มีสักบาทเลยอะ <laughs> ไม่มีใครโดเนทให้เลยสักบาทหนึ่งอะทุกคน
ไม่เหรอ
ใช่แบบจนอะแบบช่วงเนี้ยคือแบบทุกคนเห็นรอบผมปะขาวอีเลยอะ จริง
เราเขียนแล้วนี่
ฮะใช่เหรอโทษทีน้อง
อ่ะ อ๋อ อ่ะ คำถามที่สองครับ สุดหล่อชอบทำอะไรนอกจากเล่นเกม
ถ้า ทำอะไรนอกจากเล่นเกมก็ดู YouTube ครับอย่างเดียวเลยเอ้ยไม่ใช่ดิผมชอบกินหมูกระทะครับทุกคนกินหมูกระทะอืมครับ
หึ โอเคครับคำถามที่สองครับ จากน้องคิริโตะหนึ่งหกหนึ่ง Channel นะครับ โอ้ คนนี้มีประมาณหกคำถาม ฮะ ห้านี่
อ้าวอีกคำถามหนึ่งเป็นไร
คำถามหกมันเขียนว่าไม่มีห้าห้าห้าบวกอะไรนะ
คนโอ้โห
ฮะ
คนดีแล้วด้วย
อ่ะ คำถามแรกจากน้องคิริโตะนะครับ พี่ครับ เอกลักษณ์ของช่องพี่คืออะไรครับ
เอกลักษณ์ของช่องพี่หรอก็น่าจะเป็นความกวนตีนความแบบ ปั่นหัวคนดูแล้วมั้ง
อืม คำถามที่สองจากน้องคิริโตะนะครับ พี่อายุเท่าไหร่ครับ
พี่อายุยี่สิบสองปีครับ
อ่า คำถามที่สามนะครับ เวลาว่างทำอะไรครับ
เวลาว่างพี่กินหมูกระทะครับน้อง
หนูกระทะแต่คำถามแรกแล้วนะ เออ อ่ะ คำถามห้าคำถามสุดท้าย งาน งานอดิเรกที่พี่ชอบทำ ทำอะไรครับ
งานอดิเรกเหรอ อืมไม่มีอ่ะไม่มีงานอดิเรกทำอ่ะ
เล่นเกมไง งานอดิเรกก็เล่นเกมได้นะ
เออว่ะ ที่อดิเรกได้เหรอ
ได้ดิ
งั้นก็ก็เล่นเกมเป็นแบบชีวิตจิตใจแล้วกัน
อ่า โอเค คำถามที่สามครับ จากน้องไพบูลย์กาสานะครับ มีด้วยกันสามคำถามด้วย ด้วยกันนะ เออ คำถามแรกก็ หนึ่ง ทำไมพี่ชอบโพสต์กินหมูกระทะตอนดึก อืม นะ โยงตั้งแต่คำถามหนึ่งคำถามสอง หมูกระทะเนี่ย อะ ตอบน้องๆไปสิ
ก็เออ ก็ผมก็แค่อยากแบบให้ทุกคนรู้ไงว่าผมไปไหนบ้างอะไรเงี้ยเออ
ไม่ใช่แบบโพสต์แบบมายั่วน้องอย่างนี้ ไม่ ไม่ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นครับทุกคนทุกคนก็รู้
วงเล็บว่าตอนดึกเนี่ยใช่ไหมอะ
อ๋อ <laughs> ผมได้ตอนดึกเหรอผมไม่ก็ช่วงนั้นว่าจะให้ไปกินหมูกระทะตอนเช้าเหรอฮัลโหล
อ๋อ โอเคคำถามที่สองพี่ทำ
เออ
YouTube มากี่ปีแล้ว
ก็น้อยกว่าหลวงตู่หนึ่งปีครับ
หกปีปะ
ใช่ครับเอ้ยทำไมรู้อ่ะ
อืม สามพี่ทำอะไรเวลาว่าง ก็งานอดิเรกแหละ
เออ ก็เล่นเกมนั่นแหละครับเล่นเกมนะครับ
เล่นเกมเออ อ่าคำถามที่สี่นะครับ จากน้อง พี ดี ซี Unknown นะครับ มีสี่คำถามด้วยกัน อ่าคำถามแรกทำช่อง YouTube เพราะอะไร
ก็เป็นความชอบนั่นแหละครับ
ฮะฮะ
<laughs> เอ้าเอา
อ๋อ คือชอบทำ YouTube
ไปต่อนะ เออไปต่อดีอ๋อก็แบบก็ชอบ YouTube ด้วยแล้วก็แบบชอบพูดคุยกับคนดูด้วยครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมใช่
อ่าคำถามที่สองทำไมต้องโพสต์อ่ะหมูกระทะอีกแล้วทำไมต้องโพสต์เกี่ยวกับหมูกระทะตอนดึกๆเอาอีกแล้วสองคำถามแล้วนะหมูกระทะนี่
ก็เหมือนถ้าเอออย่างที่บอกไปตั้งแต่จากน้องไพบูลย์ใช่ปะ
อืม
ก็
ตั้งแต่เราไปบูละ หมูกระทะอีกแล้ว
ก็ ถ้ามีถ่ายตอนเช้าพี่ก็ถ่ายครับทุกคน
อ๋อ
อืม
ข้อสามเลยข้อสามเด็ดเลยพี่มีแฟนยัง
โอ้ไม่
ถ้ามีคบกันมากี่กี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ทศวรรษกี่ทศ ทศ ทศตวรรษกี่สหัสสวรรษ โอ้น้องเอ้ยถามคำถามมันน้องไม่ เกรงใจคนอ่านเลยเนาะนี่ พี่เขาอ่านพี่ก็อันนี้เนาะโอ้อะตอบคำถามน้องเข้าไปหน่อย
เออ ก็ ก็กี่ทศวรรษเหรอ แล้วแล้วแล้วพี่ต้องตอบทศวรรษไหนอะ
ไม่ มีแฟนยังเขาถามคำถามแรกมีแฟนยัง
อ๋อ โอเคมีแล้วครับ
เออเขามา กี่ปีแล้วอะเอาเอาง่ายเลยกี่ปีแล้วกี่ปีกี่เดือนแล้ว
อ่า ปีหนึ่งปีแล้วครับ
หนึ่งปีกี่เดือน
สองเดือนครับ
สองเดือนอ๋อโอเค
ยังจำไม่ได้พี่
ใช่เปล่าถ้าถ้าเผื่อเขามาดูคือคือเขาถ้าเขาจะจำได้มันไม่ใช่อันนี้เขาพี่พี่โดดเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนตัดตัดไงตัดชนเนี่ยออก
อ่ะโอเค
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวคนตัดบอกว่าอ่ะพี่ครับพี่พูดปีผิดนะอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวอัดใหม่แล้วก็ใส่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
อ่าโอเคคำถามที่สี่พี่รู้จักพี่เต้เอ็กเซนไฟไหม้ได้ไงฮะ
อ๋อพี่ดูซิเฟอร์เหรอไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นคนละคน
พี่รู้จักได้วยเหรอ อ๋อ
เออถ้าถามว่ารู้จักพี่เต้ได้ไงก็รู้จักกันในโปเกมอนพิกเซลพิกเซลมอนซีโร่นะครับเจอในแมคคราฟนั่นแหละ
คำถามที่ห้านะครับจากน้อง วันลบ ชัยพัฒ นาวงศ์อืมนี่ไง พี่ออมอายุเท่าไหร่อาส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ถามแบบนี้เพราะไม่รู้จะถามอะไรฮ่าฮ่าฮ่า ขำขำ
<laughs>
ขำมาด้วยอืมขำแห้งเชียว
พี่อายุยี่สิบสองปีครับ ส่วนสูงส่วนสูงประมาณร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับน้ำหนักไม่รู้ครับยังไม่ได้ไปชั่งเลย กินอย่างเดียวไม่ได้ไปชั่งเลยครับพี่
ก็จะโพสแต่หมูกระทะเนาะก็อย่างนั้นแหละ
เออ นะครับก็เดี๋ยวหน้าพรุ่งนี้น่าจะกินอีกวันหนึ่งนะครับ
อ่ะคำถามที่หกครับจากน้อง ยู อาร์ Rank สอง Channel นะครับ ขอเฟซส่วนตัวได้ไหม ไม้แบบไม้ได้แบบน้องมา
ได้ แล้วก็ เนี่ยพี่ก็จะตอบว่าไม้แล้วกันเนาะ
อะไรอะก็เขาสอนขอความรู้สึกใจไม่ได้หรอ
อ๋อ อ๋อโทษทีโทษทีไม่ได้
อ๋อไม่ได้เป็นความลับเหรอเนาะ
เดี๋ยวเห็นพี่แบบ บาดใจอ่ะอืม
อ๋อ
เดี๋ยวคนจะบาดใจบาดตูดเอาเนาะ
อาคำถามที่เจ็ดนะครับจากน้องมณชัยนะครับพี่ออมคบกับแฟนมากี่ปีแล้วและชอบกันที่ตรงไหนอ้าว
ก็ คบกันมาหนึ่งปี หนึ่งปีครับทุกคน ครับหนึ่งปีสองเดือนนะประมาณนั้นนะถ้าจำผิดก็ตัดด้วยนะช่วงเนี้ยใช่ปะ
ไม่รู้พี่บอกคนตัดอีกเกี่ยวอะไรผมอะ
ก็ชอบที่ตรงไหนแบบ มันก็ เขารับในสิ่งที่เรา เป็นได้แบบเราเป็นแบบเนี้ยถึงเราจะแบบไม่มีอะไรก็ตามเขาเขาก็จะเขาก็ชอบเรา ไม่ว่าจะเป็นแบบการเล่นเกมเขาแบบเขาก็โอเคกับเราในการเล่นเกมอย่างเงี้ยเออ แต่ถ้าเมื่อแต่ถ้าเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนนี่คือเวลาไปทงไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะห้ามเราแต่ถ้าณตอนเนี้ย
แม่เขาจะ อืมห้ามแล้วไปไหม
ไปแต่แต่ถ้าณตอนเนี้ยคือคือไป
อ๋อ อ๋อคือเขาปล่อยใช่ไหมครับ
เออใช่คือปล่อยแล้วก็คือก็คือเข้าใจกันแล้วอะ
นี่นะครับทุกคนก็อย่าหามีเด้อแฟนนะเด้อ
ใช่ หืม
มีแล้วนะฮะ
ไปไปเปล่า
อ่ะ มีแล้วจะยำลำบากอย่างนี้นะอ่ะ เราถามแปดนะครับจากน้อง บานาน่าก็อตเอ็กดีนะครับ
ครับ
ที่ทำไมถึงเล่นอนิเมะ
ไฟเตอร์ทูเมเตอร์
ไฟเตอร์ซัมเลเตอร์บ่อยอืม
อืมก็ผมมีเกมเดียวที่ผมเล่นนะ มันไม่มีเกมอื่นให้เล่นแล้วอ่ะถ้า The Mimic ก็เกมผี ก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วนอกจากเกมนี้นอกจากแต่ว่า มีเกมอะไรใหม่ๆให้มันน่าสนใจอ่ะนั่นแหละถึงจะเล่นนะครับ
อืม อ่ะคำถามที่เก้านะครับจากน้องบูด Q and A พี่ได้รายได้กับ YouTube เยอะปะครับ
ถามว่าได้เยอะไหมอะ
อันนี้มัน อ่ะอืม
ก็
ตอบตอบน้องสิ
ขอตอบเป็นแบบ ตรงๆเลยแล้วกันก็ยังไม่ได้ครับจาก YouTube นะ
เพราะ
เพราะยังทำ อันนั้นยังไม่เสร็จครับ quest อ่ะใช้ใช้คำว่า quest ละกันขอขอไม่บอกแบบรายละเอียดมากกว่านี้นะเพราะว่ามันมันมันไม่ได้ครับ
อ่า ครับหาหาดูนะใน YouTube มีเยอะแยะครับที่เขาสอนนะอ่า
อืม ก็เอาเป็นว่าก็คือยังไม่ได้จากยังไม่ได้รายได้จาก YouTube นะครับก็คือได้
สักบาทเลยอืม
ได้ตักบาทเลยตักบาทเลยนะ
จะแค่ donate จากน้องๆนี่แหละครับถ้าน้องๆสงสารพี่ออมก็
ใช่
donate กันได้นะครับเวลาพี่ออมใน stream นะ
ใช่ครับก็หรือว่าปุ่มสมัครข้างๆก็จะมีนะครับสมาชิกเนาะสมัครเข้ามาได้นะครับ
อืมขายของเหรอ
ใช่ใช่ของเขาไงน้อง
อ๋อโอเคอ่าอ่าอ่าโอเค
<laughs>
อ่ะ คำถามที่สิบนะครับพี่ออมจะมีแผนจะทำอะไรหลังจากนี้อ่ะ
หลังจากนี้เหรอ ถ้าหลังจากเนี้ยถ้าสมมติแบบ stream มันไปได้ หรือมีเงินอะไรสักอย่างเนี่ยถ้า หลังจากนี้ผมก็จะทำหนึ่งซื้อคอม
อืม ใช่ใช่ใช่
ทำห้อง
อ่า
ซื้อแอร์ ถ้าทำสามอย่างนี้เสร็จ
น่าจะจบชีวิตฮะ
นะ <laughs> ไม่ใช่น้อง
มาป่าอ๋อไม่รู้ก็นึกว่าจบแล้วเนาะ
อ๋อ เออแล้วก็จบชีวิตครับ
เฮ้ยไม่ใช่เฮีย
อ๋อ ก็จะถ้าทำสามอย่างนี้เสร็จก็จะ
หาทำตามนะครับเด็ก
ผมก็จะเป็น stream เกมที่ชอบครับ ก็อย่างเช่น Valorant Free Fire FIFA ชาว Contra ชาว พี บี นะครับ
ชาเลซิตี้ชาวไฟแบงค์ได้ป่ะ
<laughs> ไม่เอาพี่หน่อยเหรอน้อง
เอ้ยไม่ใช่อะไรไม่ใช่อ๋อ
<laughs> ไม่เอาพี่หน่อยเหรอ
โอเค
พี่ก็ถ้าทำสามอย่างนี้เสร็จผมก็จะไป stream ที่ผมชอบนะครับ อย่างเช่นฟรีไม่ช่วย Free Fire ดิก็ จี ที เอ Valorant แต่ถามว่า Roblox ยังจะ stream อยู่ไหมก็ stream ครับก็จะจัดแบ่งเวลาให้เป็นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ แผนที่ผมวางไว้
อืม อืม โอเคครับต่อไปคำถามที่สิบเอ็ดนะครับจากน้องไอ ลอสเหรอลอสหน่วยต่อต้านน้ำอืม
น้องน้ำน้องน้ำเนี่ย
อ๋อน้องน้ำ
แอดมินแอดมินเนี่ย
คิดถึงผมไหมครับพี่ออม
คิดถึงครับน้องชาย คิดถึงมาก น้องไม่มา donate โนเมดอะไรน้องไม่มา donate อ่ะพี่คิดถึงมากเลย พี่คิดถึงโดน้อง donate มากเลยอ่ะเมื่อก่อนนี้น้อง donate พันหนึ่งพันหนึ่งเลยนะเว้ย
อุ้ยเอาแล้วว่าช่วงนี้ต้องมาแล้วป่ะ
เออ นี่ต้องมาแล้วปะ
เอ่อโอเคกลับไปคำถามที่สองครับจากน้องกันเนอร์ทีวีนะครับ
แบบ
คำถาม ถ้าพี่ไม่กินฮะถ้าพี่ไม่กินหมูกระทะเลยจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คำถาม โลกแตกครับน้อง
ว่าแล้วเดี๋ยวหากินหมูกระทะให้เด็กดู
<laughs> ทำไมวะ มันแบบเรา
เนี่ยนะ ลามลามมาแล้วไง อ่าครับคำถามต่อไปครับคำถามที่สิบสามจากน้องมาโอคุงนะครับ พี่ดอมฮะ
ฮะ
พี่ดอมชื่ออะไรครับพี่อายุเท่าไหร่ครับพี่ชอบกินอะไรครับ
พี่ดอมชื่อพี่พี่ พี่ดอมชื่อดอมครับ อายุ
ดอมไหนอ่ะ
ไม่รู้
พี่ชื่อออมไม่ใช่เหรอพี่ก็แก้ให้น้องซี่
ดอมไหนวะ อ๋อ ต้องแก้ด้วยเหรอวะก็พี่ชื่อออมครับน้องชายไม่ได้ชื่อดอมนะนะครับ
เออ เออเขาบอก
ก็พี่ดอมอายุยี่สิบสองปีนะครับ
ออมออม
อ๋ออ๋ออ๋อชื่อออมนะครับ อายุยี่สิบสองปี ชอบกิน <laughs> หมูกระทะครับ
ฮะ เหี้ยกูว่าแล้ว อ่ะคำถามต่อไปเลย จากน้องโค้ดคุงนะครับทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่า ได้ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อช่องว่า AMKz
อ่า เอาง่ายๆเลยก็คือตัว A ก็คือชื่อออมถูกไหม M ใช่ตัว A ก็คือชื่อออมถูกไหม
อืม
AMKz เพื่อนตั้งให้ครับ เออนนท์น่ะตั้งให้นั่นแหละ ถ้าทุกคนไม่รู้จักก็ ไม่แปลกหรอกไม่ไม่แปลกอะไรทั้งสิ้นนะ
ก็ไปดูนะครับว่าอาจจะมีตอนกินหมูกระทะเราจะเห็นหน้าเขาอยู่เนาะ
อืม เออนั่นแหละทีวีหมูกระทะทุกคนก็น่าจะเห็นนะใส่เสื้อขาวอ่ะเออนั่นแหละ
อ่า อ่าคำถามต่อไปคำถามที่สิบห้าจากน้องซิก น่าจะซิกแหละ
โกคูเรียกว่าโกคูคนเนี้ย
อ๋อโกคูพี่
เออ
พี่จำผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับตัดทิ้งเลยไป
คำถามที่สิบหกนะครับจากน้อง บ็อกซ์บอสแจ็คนะครับพี่จะเลิกลงรูปอาหารทรมานคนดูเมื่อไหร่ครับ
อะไรนะ
พี่จะเลิกลงรูปอาหารทรมานคนดูเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ
เนี่ยเราหมูกระทะ
ก็ มันเริ่มลามถึงนี้แล้วเหรอ
อืมอืม
<laughs>
เดี๋ยวนี้เขาไม่ถามอะไรเกี่ยวกับช่องแล้วถามเลยหมูกระทะนี่
หมูกระทะ หิวกันเหรอเฮ้ยถามจริง
พี่น่ะชอบลงให้น้องๆหิวกันนะใช่ไหมครับน้องๆถ้าใช่บวกหนึ่งใต้คอมเมนต์เลยนะ
<laughs> ก็เออ พี่ขอโทษด้วยนะที่ ลงอาหารหมูกระทะครับแต่ถามถามว่าพี่จะเลิกไหมไม่ครับ
เออ ฮะไม่ อ๋อไม่ก็อยากให้น้องๆได้กินบ้างอะไรใช่ป่ะ
อะไรอะ เออใช่ก็อยากให้น้องกินกินบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะถ้าเผื่อน้องดูตอนตีสองเที่ยงคืนอ่ะถ้าอ่ะ อ่ะเอาแบบต่ำๆเลย ดูน้องน้องน้องดูประมาณห้าทุ่มอ่ะ ลำบากไหมมาม่าต้องไปเปิดแก๊ส เปิดแก๊สต้มอีกอ่ะน้องเขาจะคิดยังไงอ่ะ ใช่ไหมครับน้อง
อ๋อ มึงเข้าข้าวคนดูแล้วเหรอทุกคนนะ
ๆฮะ
มึงเข้าข้าวคนดูแล้วเหรอ
ก็ถ่ายรูปลงอะไรนะเขาบอกนี้
อ๋อ อ๋อ
ทรมานคนดูนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังผมจะไม่หมูกระทะแล้วครับต่อต่อไปหมูจุ่ม
จะเป็นอะไรอ๋อหมูจุ่มแทนไอเคดีฮะ ไม่ใช่แล้ว อ่ะไปคำถามที่ต่อไปเลยคำถามที่สิบเจ็ดนะครับจากน้อง อะไรอะเมดเหรอ
เมตวา
เมด เมตวา จากเครือนะครับพี่ออมกินหมูกระ
จัดเครือ
ฮะ พี่ออมกินหมูกระทะ
อ๋อมันมีต่อเพิ่งเห็นไหมนะ
ทำไมเยอะแยะ
มันมีต่อ
แต่ไม่แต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 ่คนที่ตอบไม่ใช่คนเดียวกันนะนะ
ไม่ไม่มันมาเป็น combo ไงมันมามันมากับมันมันเป็นเพื่อนกันเนี่ย
อ๋อ อ๋อแบบ อ๋อคือมากับเพื่อนอ๋อคือคือน้อง
เออเดี๋ยวพี่ออม
อ๋อคือ
มึงอ่านมึงอ่านเป็นแบบ combo ดิ
อ๋อพี่ออมกินหมูกระทะแล้วก็น้องกิต กิษณพล
เกลิกพลเกลิกพลเกลิกพล
เกิดเหรอ
เออก็อ่านแบบเกลิกพลไปแหละ
เออทำไมเยอะแยะอ๋อคือมาคอมโบคือแล้วบอกว่าพี่ออมทำไมทำไมพี่ออมกินหมูกระทะทำไมเยอะแยะอ๋อ
เดี๋ยวเรา โอเค
เยอะแยะแล้วขอโทษครับ อ่ะตอบตอบน้องเข้าไป
แล้วเออ ไม่กินเยอะแยะ ก็ มันอร่อยอ่ะ
อืม
แล้วเราไม่กินหมูกระทะต่อไปอ่ะ
อ่ะต่อไปคำถามสุดท้ายเลยจากน้องเลเวล underscore สิบนะครับพี่เบื่อ Roblox ไหมครับ
อืมถามว่าเบื่อไหมมันก็เบื่อแหละแต่มันก็มันยังไม่ได้เบื่อแบบ ถึงที่สุดนะครับมันก็ยังเล่นได้อยู่เนาะใช่ก็ยังแบบมีความสนุกในตัวของมันที่ที่พี่เล่นแบบนี้อยู่ก็มันก็ยังสนุกอยู่นะครับ
อื ม อ๋อ
ก็ ช้าถามอ่ะถามตรงคำถามแล้วกันก็เบื่อครับเราบอก
อ๋อถ้าเบื่อ
อืม
อ่ะ เบื่อแต่ยังอยากเล่นอยู่ว่างั้น
อืมประมาณนั้นแหละ
อ่าถ้างั้นก็น้องๆก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้พี่ออมเล่น map อะไรหรือว่าเล่นด่านอะไรนะครับก็ช่วยคอมเมนต์กันมาเยอะนะ
ใช่ คอมเมนต์ไม่ได้แล้วก็
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้เอามาก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันมันไม่ได้จริงๆอ่ะมัน Q and A อ่ะ
ใช่ครับมัน
เออ
มันมันก็เยอะด้วยแล้วก็ส่วนมากก็เรื่องหมูกระทะนี่แหละครับ
นั่นแหละก็ ผม
Q&A นี้หมูกระทะเต็มเลยนะ
ได้คลิปที่ผมอัพคลิปที่ผมอัดนะครับ ก็จะเป็นวันที่สามนะครับ ก็
สามเดือนหนึ่งอ่ะก็
ตอนแรกอ่ะ เออตอนแรก
Happy New Year น้องๆหน่อยไป
บอกย้อนหลังนิดนึงเนาะก็ Happy New Year นะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ดูอยู่กับผมไปนานๆก็เป็นครอบครัวกันไปนานๆนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ครับ
ที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากไว้ทั้งนิดนึงใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกได้ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับหรือว่าปุ่มสมัครอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย